เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ FC แฟนคลับจากทั่วทุกสารทิศครับทุกคนแห่เข้าชมมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพง และก็สาวน้อยลำเพลินโชว์ประชันกันที่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเป็นงานที่บ้านของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ซึ่งวันนี้เขาได้มีการตั้งเวทีที่โรงเรียนบ้านหนองคู บ้านอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองนะครับ ให้ภาพบรรยายเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับ FC แฟนคลับเนี่ยก็หลั่งไหลกันเข้ามาชมกันอย่างถล่มทลาย บัตรหน้างานถือว่าคุ้มมากๆครับทุกคนกับการได้ชมหมอลำสองคณะพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ประชันกันด้วยวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้สามารถเข้าไปชมในไลฟ์สดสตรีมมิ่งกลุ่มปิดก็ยังทันนะครับสำหรับใครที่ไม่สามารถเดินทางไปได้ครับทุกคนทักไปได้เลยที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกครับทุกคนว่าก่อนหน้านี้นะครับงานบุญกฐินอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง จัดขึ้นเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ ปรากฏว่าฝนตกครับทุกคนมหรสพสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เลยทำการแสดงไม่ได้ครับพ่อโจก็เลยจัดหนักจัดเต็มครับทุกคนเพื่อลูกสาวนำเวที 2 คณะหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนมาประชันกันให้กับแฟนๆได้รับชมกันเลยครับที่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับเหมือนเป็นการปลอบใจลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับทุกคนเพราะว่าวันที่ 30 ตุลาคมเนี่ยไม่สามารถทำการแสดงได้เนื่องจากว่าฝนตกมาแบบโอ้โหนะครับตกมาชนิดที่แบบว่าไม่สามารถทำการแสดงได้จริงๆครับวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเหล่าบรรดาพระเอกนางเอกครับทุกคนก็ได้มีการแต่งหน้าทำผมกันแล้วครับทุกคนปรากฏว่าฝนตกหนักนั่นเองครับบอสโจก็เลยมีการเลื่อนมาเป็นวันนี้วันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 นะครับให้กับแฟนๆได้รับชมกันนะครับวันนี้จะออกมาในรูปแบบไหน FC แฟนคลับท่านไหนที่ไม่สามารถเดินทางไปได้นะครับอย่างที่บอกว่าสามารถเข้าไปชมในไลฟ์สดกลุ่มปิดได้ครับทุกคนวันนี้เป็น FC แฟนคลับของใครนะครับสาวน้อยลำเพลินโชว์สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็สามารถเข้ากลุ่มปิดไปให้กำลังใจกันได้เลยครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าเป็นงานที่หลายคนเฝ้ารอแล้วก็รอคอยมากๆครับตั้งแต่เช้าเลยครับทุกคนเราจะเห็นได้ว่าทางด้านพ่อเอกเนี่ยก็ได้มีการจัดเตรียมสถานที่นะครับคือที่สำคัญเลยคือเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยมีการตั้งเอาไว้ตั้งแต่วันที่ 30 นะครับทุกคนเพื่อที่จะรอทำการแสดงในคืนนี้นะครับคืนวันที่ 2 พฤศจิกายนวันนี้ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นปลอดฝนกันแล้วกันครับทุกคนซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้ FC แฟนคลับมากันเยอะมากๆครับทุกคนอยากจะชมโชว์สุดพิเศษและที่แน่นอนครับทุกคนว่าวันนี้เนี่ยบอสโจบอกว่าจะมีโชว์สุดพิเศษด้วยใช่ไหมครับทุกคนเพื่อถวายความอาลัยเนาะและเชื่อว่าวันนี้นะครับ FC แฟนคลับที่ได้เข้าไปรับชมนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ได้รับความสุขกลับไปอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็ถือว่าเป็นศิลปินที่ไปสร้างชื่อเสียงนะครับให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษให้กับคนบ้านหนองคูครับทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมคนในหมู่บ้านน้องถึงรักแล้วก็สนับสนุนน้องขนาดนี้ เราจะสังเกตได้ว่าเวลาที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีงานบุญหรือว่าทำบุญต่างๆนะครับ ชาวบ้านหนองคูแล้วก็ชาวจังหวัดศรีสะเกษก็จะให้ความร่วมมือดีมากๆครับ แล้วก็ให้ความชื่นชมกับตัวน้องมากๆครับทุกคนเพราะว่าน้องไปสร้างชื่อเสียงระดับประเทศ ระดับโลกครับทุกคนแล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เนาะให้คนเนี่ยไปเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษมากยิ่งขึ้นนะครับ จนเกิดคำนิยามว่านึกถึงจังหวัดศรีสะเกษก็ต้องนึกถึงชื่อศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ จนทำให้น้องได้รับรางวัลเพชรศรีพุทเทศวรมาแล้ว รางวัลคนดีศรีสะเกษสืบสานวัฒนธรรมนั่นเองครับทุกคนก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของ FC แฟนคลับเป็นอย่างมากนั่นเองนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับทุกคนส่วนใครที่ไม่ได้เข้าไปรับชมในวันนี้ก็สามารถรับชมผ่านกลุ่มปิดได้บัตรเพียง 139 บาทนั่นเองครับทุกคน ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้อุ้มเองก็เข้าไปในกลุ่มปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปรอรับชมกันครับทุกคนว่าวันนี้บรรยากาศในงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ พระประหลัดบุญหนุนสิริคุตโตครับทุกคนเจ้าอาวาสวัดหนองคูเนี่ยก็ภูมิใจในตัวอุ๋งอิ๋งมากๆเลยเนาะน้องเป็นคนที่สำนึกรักบ้านเกิดอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะมีเทศกาลไหนสงกรานต์ปีใหม่ งานบุญกฐินงานผ้าป่า ศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งครับแล้วก็ครอบครัวของน้องครับทุกคนไม่เคยลืมนะครับที่จะสำนึกรักบ้านเกิดนะครับให้ความร่วมมืออยู่เสมอ แล้วก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับที่เวลาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยมาทำบุญที่วัดไหนๆ FC แฟนคลับนะครับทุกคนรวมถึงคนในจังหวัดศรีสะเกษก็จะแห่เข้ามาร่วมทำบุญกับน้องกันอย่างถล่มทลายครับทุกคนก็ถือว่าเป็นความภูมิใจจริง ๆ ของชาวจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับทุกคนวันนี้แน่นอนว่าเราได้เห็นแม่นุชนะครับได้พาน้อง YouTube หรือว่าเต้า YouTube ครับทุกคนไปที่บ้านพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครั้งแรก โอ้โห YouTube ก็ยิ้มใหญ่เลยนะครับ วันนี้ซอนุชก็ได้พาน้อง YouTube เนี่ยไปอาบน้ำนะครับบนบ้านพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นภาพสุดอบอุ่น แล้วก็ประทับใจมากๆครับทุกคนที่สองครอบครัวนี้มาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ครับทุกคนก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันจริงๆนะครับวันนี้น้อง YouTube แม่นุชเองครับทุกคนก็มาให้กำลังใจพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ถึงบ้านหนองคูตำบลจานเลยทีเดียวครับทุกคนวันนี้ก็รอชมบรรยากาศนะครับในงานว่าจะเป็นยังไงกัน แต่ที่แน่ๆวันนี้โอ้โห คนหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะมากๆครับทุกคนที่บ้านหนองคูเนาะก็ถือว่าเป็นความภูมิใจจริง ๆ ครับ แล้วก็เข้าตำราครูสลาคุณวุฒิจริงๆ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะดังไม่ดังให้ดูที่บ้านเกิดจริง ๆ นะครับ เวลาที่น้องไปปรากฏตัวที่ไหนเนาะไม่มีใครไม่รู้จักจริง ๆ หลายคนบอกว่าเหลือแต่เสารั้วบ้านเท่านั้นแหละที่ไม่รู้จักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่แน่นะครับเสารั้วบ้านเนี่ยก็อาจจะรู้จักอุ๋งอิ๋งก็เป็นได้ใช่ไหมครับทุกคนก็แน่นอนว่าอุ๋งอิ๋งโด่งดังมากๆในยุคนี้นะครับทุกคนแล้วก็มาสร้างปรากฏการณ์หลายปรากฏการณ์ครับทุกคนทำให้คนที่อยู่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางนะครับที่ไม่เคยดู หมอลำมาก่อนเนี่ยก็ได้หันมาดูหมอลำได้มาติดตามเด็กผู้หญิงคนนี้นะครับแล้วก็ได้กลายเป็นว่าติดตามไปถึงศิลปินคนอื่นด้วยนะครับอย่างเช่นศิลปินน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาอยู่ในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ย FC แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบางท่านที่ติดตามอุ๋งอิ๋งแล้วก็ไปให้กำลังใจคนอื่นด้วยไปมอบมาลัยต่างๆให้กับคนอื่นเนาะก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์จริงๆครับทุกคนเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะครับแล้วก็รอชมในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเนาะตอนนี้สามารถรีบๆแบบด่วนๆเลยนะทุกคนก็น่าจะทันอยู่นะณตอนนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะมีการเริ่มไลฟ์สดแล้วนะครับเพื่อเชิญชวนให้กับ FC แฟนคลับเข้าไปรับชมในสตรีมมิ่งกลุ่มปิดนั่นเองครับทุกคนเนาะวันนี้ก็โอ้โหเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆครับ FC แฟนคลับไปให้กำลังใจเยอะมากๆบางคนก็บอกว่าแอบเสียดายนิดนึงที่วันที่30เนี่ยคือไม่สามารถแสดงได้เนาะเพราะว่าบางคนก็เดินทางไกลใช่ไหมครับบางคนอยู่กรุงเทพบางคนอยู่ต่างจังหวัดแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนแน่นอนว่าวันนี้ FC แฟนคลับเนี่ยมาให้กำลังใจน้องเยอะมากๆจริงครับก็ส่งกำลังใจไปที่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับขอให้ทุกอย่างราบรื่นปลอดฝนได้กันแล้วกันครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากทุกคนได้กันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนาะกำลังจะเปลี่ยนจากฤดูฝนกลายเป็นต้นหนาวแล้วนะครับก็ฝากพ่อๆแม่ๆดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยเห็นบอกว่าวันที่7นี้จะมีพายุเข้าอีก 7-10 นี้ครับทุกคนเป็นพายุล็อตสุดท้ายลูกสุดท้ายแล้วครับทุกคนที่จะเข้ามาเยือนไทยเห็นบอกว่าฝั่งอีสานนี่คือเต็มๆเลยนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยก็แล้วกันนะครับ